Surprise, motherfucker.
Shut your bitch ass up!
เชิญครับคุณผู้หญิง ลุก ได้เลยครับ
Shut your bitch ass up!
คุณผู้หญิง
ไอ
อร่อย
นี่ โอเคผมกลับสวัสดีทุกคนชาวระฆังด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ผมเบลจากระฆัง Channel แล้วก็
แพ้ค่ะ
แล้วก็
พี่อ้อมค่ะพี่แจ็คค่ะ
แล้วก็ แล้วก็
อะไรไม่หมดแล้ว
มาเนี่ยสี่คน
นี่ห้า
อ๋อห้าคน
ลืมไม่ได้
น้องปื๊ดครับไม่เอานะลูกผมไม่ชื่อปื๊ดนะ
พี่นั่นแหละเรียกอยู่คนเดียวเนี่ย
บอกเขาซิว่าวันนี้มาพิจิตรเจ้ามาทำอะไรเลย
วันนี้นะคะทุกคนเราอยู่กันที่จังหวัดพิจิตรถิ่นชาละวันนี่แพรนี่แหละที่เป็นตะเภาทอง
ครับ
นี่แล้วพี่เบลก็นี่แหละที่เป็นไก่ทองนี่
อ่านี่ นี่แล้วพี่ก็เอาหอบแหลมแทงไปแทงกะเพราทองนี่
นี่กะเพราทอง
<laughs> หิวก็หิวข้าวอ๋อตะเภาเหรอ
ไม่ใช่ บอกเขาได้แล้ว
โอเค
วันนี้นะคะ ทุกคนแพรเนี่ยจะมาทำตามความฝันต้องบอกงี้ว่า
นี่ ยัง
ยังเดี๋ยวสิ
<laughs> อ๋อโทษโทษโทษ
เข้าเข้าจริงจังละเข้าจริงจังคือวันนี้นะคะ
อ่าโอเคโอเค
ทุกคนแพรเนี่ยจะมาทำตามความฝันที่แพรเนี่ยเคยคุยกับพี่เบลไว้ตั้งแต่ก่อนที่บ้านหลังนี้จะเสร็จ
อืม ครับ
ก็คือตั้งใจว่าจะจัดบ้านเนี่ยให้เป็นภัตตาคารสุดหรู
เฮ้ยจริงวะ
ให้กับพ่อกับแม่จริง
จริง
นี่คือความฝันที่เราคุยกัน
ความฝันตั้งแต่แรกความฝันความตั้งใจตั้งแต่แรกตั้งแต่ยังไม่มีน้องเลยดีกว่า
ใช่ตั้งแต่ไม่มีคือคือแบบเป็นปีอะเพราะว่า
อ่าเหตุผลเพราะอะไรอาบอกเข้าไป
เหตุผลที่ทำไมต้องจัดภัตตาคารให้พ่อแม่ทำไมไม่พาไปกินล่ะ
ใช่
ต้องบอกว่าไอ้เรื่องพาพ่อแม่ไปกินข้าวนอกบ้านเนี่ยเป็นอะไรที่แพรทำไม่เคยได้เลย
แพรยังไม่ ไม่เคยประสบความสำเร็จเรื่องนี้
ไม่เคยใช่ชวนแล้วชวนอีกบอกเขาหลอกแล้วนะว่าสปอนเซอร์พามานะไม่เอาไม่เอาอะไรก็ไม่เอาอยากกินหมูกระทะซื้อหมูกระซื้อกระทะมามากินเอง
เออ เออ
อยากกินกุ้งก็ซื้อกุ้งมาปิ้งที่บ้าน
เพราะอะไรพี่อยากรู้เหตุผลที่พ่อกับแม่ไม่ยอมไปกับเรา
เขาไม่ยอมออกไปข้างนอกหนึ่งเลยหนูเคยถามเขาคือเขาบอกว่ามันไม่มันไม่อร่อยมันไม่อร่อยหมายถึงว่าเขาจะติดรสชาติบ้านๆ
อ๋
อ่า
อ
รสชาติกับข้าวบ้านๆสองเขากลัวกินไม่เป็น
อ่า
เช่นตะเกียบช้อนส้อมพ่อกับแม่ใช้ไม่เป็น
อ๋อเขาเขินเขาเขิน
อ่าเขินเขินแบบกลัวคนอื่นมองเขาว่า
อ่าเขาเป็นคนเด็กเขาเขาเป็นเด็กบ้านนอกไอ้ไม่เป็นเด็กพ่อกับแม่เป็นคนบ้านนอกแล้วกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าแบบว่าแต่งตัวบ้านๆแล้วไปเข้าในเมืองเข้าห้างอะไรแบบนี้
บ้านนอกอ่า ประมาณ อ่าใช่ ถูกวิบ้านนอกอ่า อ่าประมาณนั้นนี่คือสิ่งที่พ่อกับแม่เขาแบบไม่อยากแบบมันเลยไม่อยากออกไปมันก็เลยทำให้แพรเนี่ย
อืม จะต้องทำคอนเทนต์นี้
ใช่ทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมาโดยการที่งั้นก็ยกภัตตาคารเนี่ยมาไว้ในบ้านเลยเออในเมื่อเขาไม่ออกไปอ่ะใช่ไหม
เฮ้ย เอางี้ งั้นวันนี้วันนี้เราก็เลยมาในเมืองจัดอาหารที่คิดว่าเราหาได้และมันหรูที่สุด
ใช่
คือวันนี้เราจะเนรมิตทั้งบ้านเป็นภัตตาคารสุดหรูเลยนะคือเราจะแต่งแบบบอยเด็กทรงเด็กเสิร์ฟเลยนะและจะจัดตรงจัดเต็มแต่งกายพ่อแบบคือพ่อเป็นแบบ
ใช่ ใช่ เฮ้ย
ไม่บอกเหรอ
ไม่เดี๋ยวรอลุ้นคือพ่อแม่จะไม่ได้แต่งตัวธรรมดาเขาจะไม่ใช่แบบเป็นคนชนบทเราจะแต่งให้เขาเป็นแบบเศรษฐีดูไบอ้า
อ่ะ อ่ะ อ่ะโอเคเศรษฐีดูไบกับ
คังคูไบอ้า
เนี่ย <laughs> อะไรวะ
อะไรก็บอกไปแล้วเนี่ย
เออ
ก็คืออาหารที่เรามาหาสั่งต้องบอกว่าเป็นอาหารที่คือเขาก็ไม่เคยกิน
อ่า
ไม่ได้อาจจะไม่ได้รู้มากขนาดนั้นคือเราแต่เราจะหาเท่าที่เราหาได้แล้วก็พ่อกับแม่ไม่เคยกิน
ใช่ เอา เอาว่าร้านที่ดีที่สุดในพิจิตรแล้วกันเราจะหาพยายามหาอาหารที่ดีแล้วเราก็จะทำแบบเป็นภัตตาคารเป็นแบบระดับแบบอาหารแบบห้าดาวอ่ะ
ใช่ ถูกต้อง ใช่ประมาณนั้น
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงโอเคไหม
ตื่นเต้น จัดดินเนอร์จัดดินเนอร์
ว่ายัง ยังไงวันนี้ความฝันก็เป็นจริงแล้วทำให้พ่อกับแม่เอองั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยเพราะว่าตอนนี้เราไปรับอาหารก่อนเราโทรสั่งไปแล้วนะทุกคนบอกงี้ก่อนแต่ว่า
ใช่แล้ว ใช่ถูกต้อง
พี่ขอรบกวนหน่อยจานแจ็คเดี๋ยวออกไปตรงการไฟฟ้าพี่จะให้พี่จะจ่ายค่าไฟฟ้าเนี่ยไปมานอนบ้านที่พิจิตรหลายคืนจัดแล้วเปิดแอร์ค่าไฟฟ้าเกรงใจพ่อเดี๋ยวจ่ายให้พ่อกับแม่หน่อย
อ่า ไปการไฟฟ้าตอนเนี้ย
อ่า
ปิดแล้วจะคูณแล้วไปทำไมทำไมต้องไปการไฟฟ้าด้วย
อ้าวก็ไปจ่ายค่าไฟฟ้าไง
ไปการไฟฟ้าเสียเวลา
ทำไมอ่ะ
ใช้เคพาสจ่ายไปเลยจ่ายบนรถเนี่ยจ่ายตอนนี้เนี่ยได้เลย
บ้าจ่ายได้ที่ไหนลูก
เอ้าทำไมจะไม่ได้อะจะค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตเขาจ่ายได้หมดเลยจ่ายปุ๊บเนี่ยนะเนี่ยได้รับ K-Point ทันทีด้วย
เออจริงๆพี่เองก็ได้ยินมาสักพักหนึ่งแล้วนะแต่ว่าพี่เองอะไม่ค่อยเข้าใจก็ติดจากการแบบไปจ่ายที่การไฟฟ้าการไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยสรุปแล้วอะพี่ถามหน่อย K-Point อะคืออะไรแล้วสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง
อือฮึ อือฮึ ไม่รู้ใช่ไหมเดี๋ยวเล่าให้ฟัง K-Point เนี่ยก็คือคะแนนสะสมสำหรับลูกค้า
เออ อ่า
K-Bank เอาไปใช้เนี่ยก็คุ้มมากๆ อย่างเราเนี่ยใช้จ่ายประจำวันผ่าน K-Plus ใช่ไหม
อ่า
ไม่ว่าจะจ่ายบิลเติมเงินหรือว่าจะจ่าย e-wallet ก็ได้ K-Point มาง่ายมาก ไม่ใช่แค่จ่ายบัตรเครดิตอย่างเดียวแล้วนะ
สมมุติอะอย่างพี่เป็นคนเล่นเกมอะพี่เติมเกมใน
อือฮึ
e-wallet ผ่าน K-Plus อะอย่างนี้พี่ก็คือได้ K-Point มาใช้แล้วใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นด้วย จ่ายบิลเติมเงิน เติม e-wallet จ่ายค่าบัตรเครดิตผ่าน K-Pass รับ K-Point ไปเลย หนึ่งร้อย คะแนน ไม่ต้องมียอดขั้นต่ำในการจ่าย แล้วก็ไม่ต้องลงทะเบียนให้ยุ่งยากด้วย
อันนี้ใช่ไหมที่ที่หนูบอกว่ามันได้ง่ายๆอ่ะแล้วแล้วที่หนูบอกว่าที่สามารถเอาไปใช้แล้วคุ้มอีกเนี่ยเนี่ยคือคือคือยังไง
ก็คะแนนสะสม K-Point ที่เรามีเนี่ย เอาไปใช้จ่ายหรือว่าแลกเป็นคูปองส่วนลดใช้กับร้านค้าได้เพียบเลย แถมเขาเนี่ยยังมีวันพิเศษด้วยนะ จัดให้ใช้ K-Point แบบซุปเปอร์คุ้มทุกวันที่ แปด และวันที่ ยี่สิบห้า ของทุกเดือน อ่ะ ฟังให้ดีนะอย่างวันที่
อ่า
แปด เนี่ย พี่อะใช้ K-Point ใช่ไหมแค่
อ่า
แปด คะแนน เอาไปแลกคูปองส่วนลดได้ หนึ่งร้อย บาท
โอ้
เนี่ย หรือวันที่ ยี่สิบห้า นะ พี่อะใช้
อ่า
K-Point ใน
อ่า
K Plus Market หนึ่งพัน คะแนน รับ K-Point Bank ได้คืนมา สองร้อยห้าสิบ คะแนนเลยนะ
โอ
เอ้้ย เข้าใจยังเข้าใจ
เพิ่งเพิ่งเข้าใจเนี่ย
เข้าใจแล้วใช่ปะ
ที่ผ่านมาไม่ว่าบ้านโน้นบ้านนี้คือพี่เป็นคนขับรถออกมา
ต้องหาหาแต่การไฟฟ้า
ถูกมาไปจ่ายเต็มวงเซเว่นมั่ง
คือถ้าเข้าใจแล้วนะ
เออ
เลิกสักทีนะ ไอ้นิสัยแบบว่าต้องขับรถไปจ่ายการไฟฟ้า เดี๋ยวต้องไปนู่นจังหวัดนั้นจังหวัดนี้พก อันนี้ไปด้วยต้องหาการไฟฟ้าตลอดเลิกได้แหละ จริง
แล้วเป็นอย่างคือว่าบอกแต่แรกคือพี่ต้องจับรถมาจ่ายเนี่ย
โอ้ก็ไอเราก็คิดว่ารู้ คิดว่าแบบเออจะทันสมัยอะไรอย่างนี้
ห่วย
คือคือหน้าคุณก็ทันสมัยนะ
บอสมองโบราณ อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวหนูอ่ะหนูสแกนจ่ายพี่เลยแล้วกัน
ไปเอาข้าว อ่าได้
แต่หนูจ่ายไปเองนะ
อ้าวตังอ่ะ
ไม่จ่ายไง
อ้าว
อ่ะโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเดี๋ยวไปเอาข้าวก่อนแล้วก็ไปเอาข้าวเอาข้าวที่เราสั่งไว้ที่ทุกร้านในพิจิตรโอเค
ใช่ ถูกแล้วเราก็จะได้รีบไปจัดโต๊ะให้พ่อกับแม่
ครับผมยังไงก่อนจะไปยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
นี่
subscribe ให้กับระฆังด้วยให้ถึงหนึ่งล้าน subscribe ใน YouTube แล้วก็ให้ถึงสี่ล้าน
ใช่แล้ว
follow
ค่ะ
ในแฟนเพจด้วยละกันไป let's go
เชิญครับคุณผู้หญิง
ขอบคุณค่ะ
ใช่ครับคุณผู้หญิง ขออนุญาต
นั่งได้ไหมคะ
นั่งได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ่าได้ค่ะอ่าเดี๋ยวเอากระเป๋าวางนะคะอันนี้เงินเยอะไหมคะเนี่ยขอดูหน่อยนะคะ
กี่ล้านครับคุณผู้หญิง
อุ้ยอันนี้เงินเยอะเดี๋ยววางไว้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวหายอ่าโอเค
อ่าโอเค อย่าไปยุ่งกับคุณผู้หญิงนะครับ
อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งกับกระเป๋าคุณผู้หญิงไม่ได้เลยเฮ้ยเรายังไม่ได้แนะนำตัวเลยนะ
อ่าขอแนะนำตัวก่อน
อันนี้เป็นเพื่อนกับคุณผู้หญิง
อ๋ออันนี้มาในเอ่อในฝ่ายของคุณผู้ชายแต่ว่าจริงๆก็คือมาทั้งฝ่ายดูแลคุณผู้ชายด้วยเพราะคุณผู้ชายเป็นคนจองโต๊ะไว้กับร้านของเรา
อ๋อใช่
นะครับผมแล้วก็ผมขออนุญาตแนะนำตัวนะครับจริงผมชื่อเอ่อ เอ่อ
นึกไม่ทัน
ไม่ได้นึกไว้ด้วยอ่ะอ่ะ
มันไม่ชื่อเอ้าไม่นะคุณผู้ชายเขามีชื่อนะ
อ่ะเขาชื่ออะไรครับ
คุณเขาชื่อคุณราฮิม
ราฮิม
ใช่ราฮิมราฮิมอะไรอย่างงี้อันนี้เขาชื่อคังคูไบ
อืมราฮิม อ๋อ
มาในคังคูไบอันนี้เป็นเพื่อนของคุณคุณคังคูไบคือชื่อกำมะลีค่ะ
อ๋อผมชื่อชายเป้งนะครับขออนุญาตฝากตัวนะครับคุณผู้ชายและคุณผู้หญิง
ใช่ คือเดี๋ยวนะคนอื่นเขามาจากอินอินเดียกันหมดเลยนะนี่มาจากไหนคะ
ยังไง อินเดีย ก็อินเดียมาในร้านอาหารไทย
อ๋ออินเดียมาร้านอาหารไทย
อ่า อาหารไทยก็เลยแบบว่าอันนี้คุณผู้ชายเขาอ่าพาคุณผู้หญิงมาดินเนอร์อ่าก็คือเหมือนเพิ่งคบกัน
อ๋อ เพิ่งเพิ่งเดทเพิ่งคบกันได้แค่ไม่กี่วัน
เพิ่งเพิ่งเดทเพิ่ง ไม่กี่วันแล้วก็เลยขอพาผู้หญิงมาเดทคุณผู้หญิงมาเดท
เพิ่งเจอกัน อันนี้เดทแรกไหมคะเดทแรก
เดทแรกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอาเป็นเอ่อเครื่องดื่มก่อนเลยไหมครับคุณผู้ชายครับ
คอแห้งไหมคะ
อ่า
คุณราฮิมคอแห้งไหมคะ
คุณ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 ผู้ชายส่งสัญญาณมือที่ที่ที่นัดกันไว้หน่อยครับได้ไหมครับ
แกก็มองว่า เฮ้ยนี่ท่าท่าลินวายนี่ไปเรียนมาหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อต้องเรียนจากฝรั่งเศสครับ
โอ้โหหัวจะโขกกับหัวจะโขกแก้วมาแล้ว อืม
ขอโทษครับ
นี่
เมนูแรกของเรานะครับจะเป็นเมนูปลาที่มาจากทางฝั่งของทะเลอันดามันแอตแลนติกนะครับผมนะคือว่าเป็นปลาที่หนีน้ำหนาวมานะครับผมด้วยความที่มันหายากนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่หาก็เลยมาซื้อเอาแถวๆตลาดตลาดไอตลาดเนี่ยครับตลาดน้ำอยุธยาครับแล้วก็ซื้อมาให้คุณหญิงนะครับ
อันนี้เป็นกระเพาะปลา
ครับผม
แต่ว่าไม่ใช่ปลาแบบว่าหาได้ทั่วไปนะ
เป็นปลา
เป็นปลาที่มาจากแถบ
แถบไหนเอ่ย
แถบไหนวะ
โอ้ ไปดูผู้หญิงหิวแล้วขออนุญาตแนะนำเมนูถัดไปเลยแล้วกัน
เอาเลยไปเลย
เมนูถัดไปนี่เป็นสเต็กครับสเต็กเนี่ยจะเป็นสเต็กเนื้อเป็น ribeye นะครับผมเป็นส่วนที่นุ่มที่สุดในบรรดาเนื้อวัว
อันนี้เป็นกุ้ง lobster
เฮ้ยยังไงนะ
กุ้ง lobster
ไม่ใช่แล้ว
อ่า
ไม่ผ่านคุณผู้ชายครับออกเสียงยังไงนะครับผม กุ้งล็อบสเตอร์ นี่
นี่
นี่ถูกต้อง
เพราะว่าคุณผู้ชายเขาแบบภาษาเขาจะเป็นนิดนึงเพราะว่าเขามาจาก
เพราะว่าเขาอยู่กับทางนี้ตลอดเมนูต่อไปขออนุญาตแนะนำเองนะครับเพราะว่าเป็นทางที่คุณผู้ชายแนะนำอยากให้แบบเป็นเมนูปลาที่ค่อนข้างหายากดูเหมือนๆอาจจะเหมือนแซลมอนทั่วไป
ใช่ อ่าฮะ อ่ะจริงๆแล้ว
จริงๆแล้วก็คือแซลมอนทั่วไปนั่นแหละครับ
อ่ะเราจะแนะนำทำไม
งั้นก็เป็นแซลมอนซาชิมิละกันแต่ว่าแซลมอนตัวนี้ต้องบอกก่อนมาจากน่านน้ำเหวิงตุง
แล้ว เมืองตุ้ง
ในเหวิงตุงในประเทศหวงแตง คุณผู้ชายก็ในส่วนต่อไปมาคู่กันเป็ดกับหมี่หยกอ่ะแนะนำเลยครับ
ก็แนะนำไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่มาจากไหนอะไรยังไง
ท็อปพลาซ่าพิจิตร
อุ้ยไม่มีพิเศษเลยเหรอเอาซื้อ เอ็ม เค เหรอเนี่ยเอาโถคุณผู้ชายเขาก็เอาทิ้งหรอก
ใช่ มาจากท็อปพลาซ่าพิจิตร
อ๋อคุณผู้หญิงทานได้ไหมครับ
ได้จ้ะ
นี่ทานได้นะครับผมเชิญครับเชิญทานเลยครับจะชนแก้วกันก่อนก็ได้ครับผมนี่
ยัง
สักเปรียบไหมครับคุณผู้หญิง
ปกติคุณผู้หญิงจะไม่ได้อะไรเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
สักเปรียบสักเปรียบ
ตะเกียบ
อ่า
คุณผู้หญิงจะไม่เข้าใจภาษานี้
อ่ะต้องคือเป็น
อ้วก
หัว คุณผู้ชายก็ไม่ใช่คนสายหัว
อ่ะเป็นอะไร
คุณผู้ชายจะเป็นกรึบกรึบ
ก็จะมีศัพท์ไง
อ๋อ
อันนี้คุณผู้หญิงได้กระดกไปแล้วอ้วบหนึ่งใช่ไหมคะเรียกอ้วบหนึ่งเนาะ
อืม
ใช่จ้ะ
อ่าอ้วบหนึ่ง
อ่า
คุณผู้ชายระวังก้างด้วยนะคะ
มันเป็นปลา
เป็นห่วงเป็นห่วงคุณผู้หญิงเป็นห่วงคุณผู้หญิงมากๆแบบว่าท่านอ่าคุณผู้หญิงเนี่ยท่านจะเป็นคนที่แบบสงบเสงี่ยมเรียบร้อยท่านจะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไรเวลาหัวเราะก็จะหัวเราะแบบ
ครับ ครับผม
แบบนี้
ลุกได้ไหมครับคุณผู้หญิง มา
อาย
อร่อยไหมครับคุณผู้หญิง
อร่อยจ้ะ
นี่ต่อไปเป็นจากคุณผู้หญิงป้อนกุ้ง ล็อบสเตอร์ทั้งตัวให้คุณผู้ชายครับ ผมขอโทษครับแม่ขอโทษครับพ่อมันเป็นมุกครับ
อ่ะ
อ่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะอันนี้ช้อนนี้ค่ะ
เชิญค่ะ มา
อร่อยไหม
อันนี้ อร่อย นี่
นี่
เอ่อปกติคุณผู้ชายคุณผู้หญิงถนัดในการใช้ช้อนใช้ช้อนส้อมอะไรแบบนี้ไหมครับ
ก็พอได้
นี่ก็พอได้ก็พอได้แต่ถ้าถ้าเป็นไปได้
อ๋อ หรือว่าถ้าถ้าถนัดสุดคืออะไรครับคุณผู้ชายคุณผู้หญิง มือครับมือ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 ครับ ต่อไปให้เป็นคุณผู้ชายคุณผู้หญิงทานข้าวกันแล้วกันนะครับผมนะฮะแล้วเราอ่ะ
ไปไหนก็ไปเถอะ
อ้าว คุณผู้หญิงกรึบกรึบอีกหนึ่งทีครับอ๋ออ้วกอีกทีครับคุณผู้หญิงครับ
คุณอ้วก อ้วกอ้วก คุณผู้หญิงจะไม่เข้าใจคำว่ากรึบ
อืม
อืม ต้องทนด้วยนะ อ่า
เป็นครับว้าวคุณผู้ชายหมดแก้วคุณ
โอ้คุณผู้หญิงก็ไม่ยอม
คุณผู้หญิงเขาไม่ยอม
คุณผู้หญิงก็ไม่ยอม
ขออนุญาตเอาองุ่นหมักเจ็ดร้อยปีของเรามาเติมเพิ่มนะครับ
เติมให้เลย นี่เดี๋ยวจะเล่าเรื่องมีเรื่องเล่ามีเรื่องเล่ามา
เล่าไปเดี๋ยวผมเอามาเติม
นิดนึงว่าที่เห็นว่าเอ๊ะทำไมคุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงเนี่ยเขาทั้งกรึบทั้งอ้วกกันเก่งมากต้องบอกว่าสมัยก่อนต้องย้อนไปเขาจะเป็นแนวนี้เลย
ยังไง
กอดคอกัน
ปึ๊บ
พากลับบ้านด้วย
อ๋อกอดคอกันหน้าเอ่อหน้าโรงแรมหรูๆรถแห่
หน้าหน้า หน้า หน้าหน้า
หน้าหน้า
หน้าหน้าเลยอย่างนี้เลยมานี่มานี่พี่ลงมานี่มาสาธิตสาธิต
อ่า อ่าโอเคโอเค
อ่ะเพลงมาหนึ่งสองสามแต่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 เอ้ยเขา feel นี้
จริงเหรอ
นี่คือประวัติการคบกันแรกๆของเขาอ่าเขาถึงได้กึบกับอ้วกกันเก่งขนาดนี้ใช
อ๋อ อ๋องั้นขออนุญาต่เติมกึ๊บและเติมอ้วกให้คุณผู้ชายและคุณผู้หญิงนะ
ใช่ อ่ะเติมกึบกับเติมอ้วกเลยค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวให้พ่อกับแม่ทานข้าวกันก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าวันนี้อย่างที่เป็นคอนเทนต์ของเราก็คือว่าเราอยากเนรมิตให้พ่อกับแม่ได้ลอง
ที่มาทำเนี่ยเพราะว่าพ่อกับแม่เนี่ยไม่เคยออกไปกินร้านอาหารข้างนอกนะไม่เคยที่ที่สาเหตุที่ไม่ไปเพราะอะไรนะ ไม่ไปกินข้าวที่บ้านดีกว่าอันนี้คือคือสาเหตุไม่ไงหนูก็เลยยกร้านอาหารมาไว้ในบ้านเราไง
อ่า อ่า
เนี่ย feel ร้านอาหารก็จะเป็นอย่างนี้จริงๆนะแม่ รับอะไรดีคะคุณผู้หญิงอันนี้คุณผู้ชายอะไรอย่างนี้เขาเป็นอย่างนี้จริง
อืม ครั้ง ครั้งหน้าทุกคนถ้าให้ผมกับแพรพยายามเกลี้ยกล่อมอย่าใช้คำว่าหลอกมันดูบาป
ๆอืม แต่
เกลี้ยกล่อมพ่อกับแม่ด้วยวิธีทางไหนลองวิธีทางไหนวิธีทางไหนลองคอมเมนต์มาบอกไว้ด้านล่างแล้วกันโอเคไหมผมจะลองใช้วิธีที่ทุกคนคอมเมนต์มาบอกและมาลอง
เผื่อมันจะมีคอนเทนต์แบบพาพ่อกับแม่ไปกินร้านอาหารครั้งแรก
ถูก ใช่เดี๋ยวขอให้พ่อกับแม่ทานอาหารกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับ
อ่ะพี่เคารพยังไงพี่เคารพเคารพยังไงเดี๋ยวเราต้องขอตัวก่อนขอตัวก่อนไปจ้ะ
อ่าขอตัวก่อนนะครับ
อ่ะ
เดี๋ยวลงบันไดลงลิฟต์ก่อน อะไรอะไร
อ้าวก็ลงอย่างนี้แล้วอ่ะเล่นอย่างนี้แล้วหนูก็ต้องมาแล้วแหละ
โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็จบด้วยการที่นะฮะคุณลาฮิมและ
คุณราฮิมและคุณคังคุไบ
ครับ
มีทายาท
ครับผม
จบหนังจบไวมากเมื่อกี้กินข้าวอยู่เสร็จปุ๊บมีลูกเลย
ครับ อ่า
อันนี้ก็คือบรรดาทายาทของเขานะคะ
ครับผม วันนี้เราก็
คลิปนี้ก็ถือว่า
success แล้ว
success แล้วก็สำเร็จนะคะที่เอายกร้านอาหารยกภัตตาคารนะคะมาไว้ที่บ้านนะคะให้กับพ่อกับแม่แล้วก็ให้นี่เลยนะคะในครอบครัวก็ประมาณนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
yes yes อ่า ครับ
subscribe ด้วยนะคะแล้วก็ไว้รอดูคลิปหน้าเลยนะคะว่าแพรกับพี่เบลเนี่ยมีอะไรสนุกๆนะคะกับพ่อกับแม่อีก
ครับผม ครับผม อ่า ครับ
มาทำให้นะคะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
คุณทำไปเขาจะไปแบบไม่เหมือนใคร
อ่าบ๊ายบายไง
อันนี้